ครับผมสวัสดีครับเช้านี้บ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขนะครับพามาที่บ่อปูนหลังบ้านนะฮะ ซึ่งในบ่อนี้เราได้เลี้ยง มีทั้งปลาหมอนะครับ ปลาช่อนแล้วก็มีหอยเชอรี่นะครับ และถ้าถามหลายๆท่านถามว่าอาหารหอยเชอรี่หรืออาหารของปลา ถ้าใช้วิธีแบบลดต้นทุนทำยังไงบ้างนะครับแต่ที่บ้านทุ่งเราเนี่ยใช้ แหนแดงครับ นะฮะ ก็หว่านไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อก่อนก็ลงไว้ตะกร้าหนึ่งตอนนี้ก็หมดแล้วนะฮะ ครับผมวันนี้เราก็จะมา หว่านแหนแดงเพิ่มอีกนะครับ ครับหว่านไป เพื่อเป็นอาหารให้กับ ทั้งหอยเชอรี่ทั้งปลาหมอนะครับ ภาพอาจจะสั่นไหวนิดนึงนะครับพอดีผมใช้มือหนึ่งถือกล้อง มันการ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของเขานะครับ มันก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้พึ่งพาอาหารสำเร็จรูป เราก็ใช้ธรรมชาติเนี่ยครับเลี้ยงธรรมชาติไป นะ ประมาณนี้นะครับ ก็หนึ่งตะกร้า ที่เอามาแล้วก็หว่านหน่อย ก็เดี๋ยววันหลังก็จะมาอัปเดตให้ดูว่า แหนแดงยังเหลือไม่ดูนะครับปลา หมอขึ้นมากินครับ ปลาหมอนี่เป็นปลาหมอลูกพันธุ์ที่เราเก็บมาจากแปลงนานะครับ ก็ใช้ขนาด 7-8 ตัวโลนะครับที่เราเก็บมาก็อยู่นี่ก็ประมาณ10 กิโล นะครับ เนี่ยเขาก็ขึ้นมากินครับ แล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็หอยเชอรี่ลุยต่ออีกก็น่าจะหมด เพราะว่าเรา ใช้แบบดูแลโดยธรรมชาติดูแลธรรมชาตินะครับอาหารการกินก็ให้อาหารแบบธรรมชาติ มันไม่จำเป็นต้องไป ดิ้นรนเพื่อหาต้นทุนที่สูงกว่า ก็หลังจากพอที่ คลองส่งน้ำที่แปลงนาเขาซ่อมเสร็จ พอเอาน้ำลงเราก็จะ ปีนี้จะพัฒนาใหม่จะทำรูปแบบใหม่นะก็คือจะเอา หอยเชอรี่ หอยปังหอยโข่ง หอยเชอรี่นี่ว่าคิดว่าจะลงในกระชังนะครับ ส่วนหอยปังหอยโข่งนี่จะปล่อยในแปลงนาแล้วก็หอยขม นะครับแล้วก็กุ้งฝอยนะฮะ ก็รอติดตามชมนะครับว่ารูปแบบการทำ บ่อเลี้ยงสัตว์น้ำโดยที่จะไม่ให้มีปลาเลยนะครับในนั้นนะ ว่าขึ้นมากินนะครับเนี่ย ปีนี้ว่าจะสร้างระบบนิเวศให้กับ บ่อที่แปลงนาใหม่นะครับคือจะให้เป็น บ่อที่ใช้สำหรับเลี้ยงกุ้งฝอยและก็หอยขมหอยปังหอยโข่งนะครับ ให้เต็มระบบ ไม่ใช่อะไรหรอกครับตอนนี้ในธรรมชาติมันเริ่มหาไม่ได้แล้วนะฮะ แล้วทีนี้การเลี้ยงหลายท่านก็พยายามปรับให้เขา มาใช้ชีวิต ในสิ่งที่เราต้องการ แต่ความเป็นจริงแล้วธรรมชาติของหอยของกุ้งต่างๆเขาชอบพื้นที่กว้างนะครับ ชอบพื้นที่กว้างชอบอยู่กับธรรมชาติไม่จำเป็นต้องให้อาหารเขาก็โตนะครับ เพราะอาหารจากธรรมชาติมันเยอะแยะครับผมทั้งจุลินทรีย์ทั้งแพลงก์ตอนนะครับเราก็เพิ่มได้ด้วยการ ทำการหมักฟางนะครับทำการ ใช้ปุ๋ยคอกเป็นตัวเร่งให้เกิดจุลินทรีย์เกิดไรแดงในธรรมชาติ ครับ ก็เป็นอาหารของ เขาได้อีกเหมือนกันนะฮะ เพราะวันนี้อาจจะไม่เห็นภาพอะไรมากมายนะครับแต่ก็คือนำเสนอให้ชมว่า ถ้าเราเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะครับเราก็สามารถจะใช้ แหนแดง เป็นอาหารเขาได้นะครับ ทั้งเป็ดทั้งไก่ได้หมดเลยนะครับ เขาขึ้นมากินนะครับเนี่ย แล้วก็กะว่าให้เขาขยาย <laughs> แต่คงขยายไม่ได้เพราะว่าหอยเชอรี่รุ่นเล็กๆที่บ้านทุ่งเราเคย ถ่ายทำให้ชมนะครับก็ได้นำลงมาปล่อยที่นี่แล้วนะครับเนื่องจากว่า พอเขาโตขึ้นพื้นที่จำกัดมากนักก็ทำให้เกิดอันตรายกับเขาได้นะครับทำให้เกิดน้ำเน่าเสียเร็วเราอาจจะมีเวลาเปลี่ยนถ่าย อยู่ที่นี่เราใช้ระบบปล่อยน้ำ ผ่านมา ให้เป็ดเล่นแล้วก็ต่อมา ที่บ่อน้ำนี้นะครับแล้วก็ ต้นลำไยก็ได้รับน้ำด้วยนะครับก็ปีนี้ก็ดกนะ ก็จะคือ ผสมผสานกันนะครับผมครั้งเดียวก็ได้หลายต่อ เนี่ย นี่นำแหนแดงมาให้เป็นอาหาร ปลาและก็หอยในบ่อเลี้ยงหลังบ้านนะครับผมซึ่งรอวันไปอยู่ แปลงใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับวันนี้ก็ นำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับกดรับชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ